อืมอาจารย์เบียร์เนี่ยนะก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาพูดได้ดีนะที่เราถูกใจคำพูดของคนต่างๆนะถูกใจคำพูดผู้กองเบนซ์ถูกใจคำพูดอาจารย์เบียร์ถูกใจคำพูดของใครก็ตามมันไม่ได้อยู่ที่คำพูดของคนคนนั้นหรอกมันอยู่ที่ตัวรับในใจเรา นะธรรมะในใจเราธรรมะเดิมแท้ในใจเรามันมีสิ่งนี้อยู่ มีคนหลายคนมากนะที่แบบเวลาเวลาผมไปที่ไหนเนาะเขาก็จะมาบอกผมว่าเนี่ยตอนแรกนะไม่ชอบผู้กองเบนซ์เลยเกลียดที่ผายเลยได้ยินเสียงเห็นหน้าแล้วก็แบบเลื่อนหนีเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่พอตอนหลังเนี่ยทำไมมาชอบก็ไม่รู้เขาจะชอบมาพูดแบบนี้กับผมใครเป็นแบบนี้บ้างใครเป็นแบบนี้บ้าง นะน่าจะเป็นกันหลายคนเจอได้ครั้งแรกไม่ชอบไม่ชอบเพราะอะไรแล้วก็สิ่งที่มันได้ยินในตอนแรกอ่ะมันไม่ใช่สิ่งเดียวกับที่เป็นคุณค่าหรือว่า value ที่อยู่ในใจไงแล้วปรากฏว่าอะไรปรากฏว่าวันใดวันหนึ่งเกิดมาได้ยินเสียงผมพูด และดันพูดตรงกับสิ่งที่มันอยู่ในใจเราพูดตรงกับคุณธรรมในใจเราไอ้ความเกลียดความไม่ชอบความแบบหมั่นไส้มันคลายนะมันคลี่คลายนะคำว่าทะเลาะการทะเลาะกันเนี่ยภาษาไทยภาษาสุภาพของคำว่าทะเลาะคืออะไร วิวาทวิวาทะเนี่ยนะผมขออนุญาตสอนบาลีนิดนึงได้ไหมนะมันมาจากสององค์ประกอบองค์ประกอบแรกเนี่ยนะคือคำว่าวิเราติดคำว่าวิไว้ก่อนนะ องค์ประกอบที่สองคือคำว่าวาทะ วาทะเนี่ยนะในภาษาบาลีมันมาจากวะทะธาตุวะทะก็คือเกี่ยวกับ all about การพูดการจานะวะทะ วาทะวาทะแปลว่าคำพูดใช่ไหม เวทีที่พูดมาจากวัฒนธาตุเหมือนกันเลย นะมันเป็นรากเดียวกันรูทเดียวกันถ้าผมพูดอะไรผิดไปใครรู้บาลีก็ช่วยแก้ให้ผมได้นะครับคำว่าวาทะแปลว่าพูดแต่วิเนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียกสิ่งนี้ว่าเป็น prefix ภาษาบาลีเขาเรียกสิ่งนี้ว่าเป็นคำอุปสรรค prefix หรืออุปสรรคคือคำที่อยู่ข้างหน้าวิแปลว่าสามอย่างมีความหมายได้สามอย่างคือวิเศษ วิเศษก็คือ ขั้นกว่าเนาะ มอแดนเนาะขั้นกว่าวิเศษ แจ้งแจ้งคือสว่างโพลงเนาะนะชัดเจนเนาะนี่คือแจ้งแล้วก็แปลว่าต่าง วิวาทะไม่ได้แปลว่าพูดสว่างไม่ใช่ของวิเนี่ยเอาดึงความหมายสุดท้ายมาก็คือคำว่าต่างเพราะนั้นแล้วเนี่ยวิวาทะก็คือพูดต่าง พอวิวาทะได้ยินอะไรที่เป็นวิวาทะเป็นการพูดต่างคำพูดต่าง ทะเลาะเลยตอนคิดต่างไม่เท่าไหร่แต่สิ่งที่คิดพูดออกมาเมื่อไหร่นะมีเรื่องทันทีใครเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดบ้างและนี่ก็คือบาลีวันละคำ <laughs> อืมอาจารย์เบียร์เนี่ยนะก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาพูดได้ดีนะที่เราถูกใจคำพูดของคนต่างๆนะถูกใจคำพูดผู้กองเบนซ์ถูกใจคำพูดอาจารย์เบียร์ถูกใจคำพูดของใครก็ตามมันไม่ได้อยู่ที่คำพูดของคนคนนั้นหรอกมันอยู่ที่ตัวรับในใจเรา นะธรรมะในใจเราธรรมะเดิมแท้ในใจเรามันมีสิ่งนี้อยู่ มีคนหลายคนมากนะที่แบบเวลาเวลาผมไปที่ไหนเนาะเขาก็จะมาบอกผมว่าเนี่ยตอนแรกนะไม่ชอบผู้กองเบนเลยเกลียดที่ผายเลยได้ยินเสียงเห็นหน้าแล้วก็แบบเลื่อนหนีเลยอะไรเงี้ยแต่พอตอนหลังเนี่ยทำไมมาชอบก็ไม่รู้เขาจะชอบมาพูดแบบนี้กับผมใครเป็นแบบนี้บ้างใครเป็นแบบนี้บ้าง นะน่าจะเป็นกันหลายคนเจอได้ครั้งแรกไม่ชอบไม่ชอบเพราะอะไรแล้วก็สิ่งที่มันได้ยินในตอนแรกอ่ะมันไม่ใช่สิ่งเดียวกับที่เป็นคุณค่าหรือว่า value ที่อยู่ในใจไงแล้วปรากฏว่าอะไรปรากฏว่าวันใดวันหนึ่งเกิดมาได้ยินเสียงผมพูด และดันพูดตรงกับสิ่งที่มันอยู่ในใจเราพูดตรงกับคุณธรรมในใจเราไอ้ความเกลียดความไม่ชอบความแบบหมั่นไส้มันคลายนะมันคลี่คลายนะคำว่าทะเลาะการทะเลาะกันเนี่ยภาษาไทยภาษาสุภาพของคำว่าทะเลาะคืออะไร วิวาทวิวาทะเนี่ยนะผมขออนุญาตสอนบาลีนิดนึงได้ไหมนะมันมาจากสององค์ประกอบองค์ประกอบแรกเนี่ยนะคือคำว่าวิเราติดคำว่าวิไว้ก่อนนะ องค์ประกอบที่สองคือคำว่าวาทะ วาทะเนี่ยนะในภาษาบาลีมันมาจากวะทะธาตุวะทะก็คือเกี่ยวกับ all about การพูดการจานะวะทะ วาทะวาทะแปลว่าคำพูดใช่ไหม เวทีที่พูดมาจากวัฒนธาตุเหมือนกันเลย นะมันเป็นรากเดียวกันรูทเดียวกันถ้าผมพูดอะไรผิดไปใครรู้บาลีก็ช่วยแก้ให้ผมได้นะครับนะคำว่าวาทะแปลว่าพูดแต่วิเนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียกสิ่งนี้ว่าเป็น prefix ภาษาบาลีเขาเรียกสิ่งนี้ว่าเป็นคำอุปสรรค prefix หรืออุปสรรคคือคำที่อยู่ข้างหน้าวิแปลว่าสามอย่างมีความหมายได้สามอย่างคือวิเศษ วิเศษก็คือ ขั้นกว่าเนาะ มอแดนเนาะขั้นกว่าวิเศษ แจ้งแจ้งคือสว่างโพลงเนาะนะชัดเจนเนาะนี่คือแจ้งแล้วก็แปลว่าต่าง วิวาทะไม่ได้แปลว่าพูดสว่างไม่ใช่ของวิเนี่ยเอาดึงความหมายสุดท้ายมาก็คือคำว่าต่างเพราะนั้นแล้วเนี่ยวิวาทะก็คือพูดต่าง พอวิวาทะได้ยินอะไรที่เป็นวิวาทะเป็นการพูดต่างคำพูดต่าง ทะเลาะเลยตอนคิดต่างไม่เท่าไหร่แต่สิ่งที่คิดพูดออกมาเมื่อไหร่นะมีเรื่องทันทีใครเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดบ้างและนี่ก็คือบาลีวันละคำ <laughs> อืมอาจารย์เบียร์เนี่ยนะก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาพูดได้ดีนะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็แค่อยากจะบอกว่า มนุษย์เราอ่ะบางทีมันก็จะมีความแปลกแล้วก็ความเพี้ยนนะครับ ผมไปเจอคนคนหนึ่ง เที่ยวด่าคนอื่นเขาไปทั่วสามารถบริภาษคนนั้นชี้คนนั้นเป็นอย่างนี้ สารพัดจะใช้คำเปรียบเปยหยามเหยียดคนอื่นใช่ไหม แต่พอมาวันหนึ่งอ่ะ พอตัวเองโดนด่ากลับโดนหยามกลับหรือโดนเหยียดกลับ ร้อง บอกว่าถูกตัวเองถูกกระทำ มันแปลกไหมคนแบบเนี้ยผมว่ามันแปลกนะ ตอนตัวเองทำคนอื่นอ่ะไม่ไม่รู้สึกว่าสิ่งนั้นไม่ควรทำแต่พอเวลาโดนกระทำกลับเข้า สามารถรู้ได้ว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่ไม่ควรทำแต่ไม่ย้อนมองดูตัวเองเลยว่าตัวเองเนี่ยทำอะไรไว้ มันแปลกมนุษย์เราสังคมเรามันเป็นแบบนี้กันเยอะมากนะบอกตรง สิ่งที่ผมพูดเนี่ยผมไม่ได้ระบุถึงใครชัดเจน คนแบบนี้มันมีเยอะมากในสังคม เห็นเห็นกันอยู่ ไม่ว่าจะเป็นใกล้ตัวผมหรือเป็นคนที่ผมไม่รู้จัก เราต้องทนอยู่กับสังคมแบบเนี้ย แล้วบางครั้งไอ้คนประเภทเนี้ย บางคนนะครับเน้นว่าบางคน นั้น ถือประกาศสิทธิ์บางอย่างไว้ในมือ และนั่นแหละครับคือหายนะของสังคม เพราะคนประเภทนี้จะใช้ประกาศสิทธิ์เนี่ยเพื่อสนองความต้องการของตัวเองซะส่วนใหญ่ จากที่ผมเห็นนะผมมองว่า ผมเห็นเป็นแบบนั้นแต่แน่นอนผมไม่ได้ไม่ได้ระบุว่าเป็นใครหรือว่า จำนวนเท่าไหร่แต่ผมเห็นแบบนี้ทุกครั้ง คนที่มีอำนาจหรือ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ มีความรู้อะไรบางอย่างที่เป็นเรื่องเฉพาะตัว และตัวเองได้เปรียบคนอื่นตัวเองก็ดึงคนอื่นมาเล่นในเกมที่ตัวเองถนัด แล้วก็บอกว่า มันคือความแฟร์มันคือความถูกต้อง สำหรับผมผมมีคำถามว่ามันคือความถูกต้องที่บิดเบี้ยวหรือเปล่า ถูกต้องอยู่ในโลกของคุณหรือเปล่า สุดท้ายเนี่ย เมื่อมองย้อนไปเนี่ยมันเกิดประโยชน์อะไร สำหรับผมผมมองไม่เห็นประโยชน์อะไรเลย ผมไม่ใช่คนดี ผมพูดหลายๆคลิปบางเรื่องผมวิเคราะห์นั่นนี่นู่นเหมือนผมเป็นคนคนดีใช่ไหมเปล่าผมไม่ใช่คนดี ผมแค่ต้องรู้ก็ต้องอยู่กับสังคมยังไง ผมแค่ต้องรู้ว่าเวลาเนี้ยผมควรสู้เวลาเนี้ยผมไม่ควรสู้ เวลาเนี้ยผมควรตั้งรับ ในบางครั้งบางเวลาผมอาจจะต้องยอมเจ็บตัว แต่สุดท้ายผมจะต้องดึงมันมากลับมาอยู่ในเกมที่ผม ถนัดและ fair game คำว่าถนัดและ fair game หมายถึงว่าผมก็ถนัดด้วยและก็แฟร์กับคู่ กรณีด้วย เมื่อมันถูกพิสูจน์ออกมาแล้วเนี่ยมันจะบริสุทธิ์มากนะเพราะถ้าคำว่า ผมถนัดและไม่ fair game ชัยชนะผมมันก็จะไม่ขาวสะอาดไม่บริสุทธิ์ ฉะนั้นถ้าผมผมเคยบอกว่าเนี่ยหลายครั้งว่าผมเป็นคนโลภมาก ฉะนั้นถ้าผมจะต้องชนะหรือผมจะต้องแพ้ ไม่ต้องเกิดจากความแฟร์ ผมจะรับได้ ถ้าชนะแต่แบบไม่แฟร์ผมก็ไม่ค่อยภูมิใจเท่าไหร่คงไม่กล้าไปเอ่ยปากยืดหน้าชูคอพูดกับใครว่าตัวเองคือผู้ชนะ แต่ทุกวันนี้สังคมมันมีคนแบบเนี้ยไม่สนวิธีการ ไม่สนถึงผลกระทบเป็นวงกว้าง และไม่แม้แต่จะมองว่า ความถูกต้องที่ตัวเองถืออยู่เนี่ย มันคือความถูกต้องหรือเป็นความถูกใจในอัตตาตัวเอง หลายๆครั้งนะครับผมเห็นบางคนที่เป็นแบบเนี้ยเป็นคนที่ค่อนข้างมีวุฒิภาวะทางสังคมสูง มีความรู้ แต่เขากลับใช้ความสามารถนั้นน่ะ สนองตัณหา ในใจตัวเองก็คือความอยากเอาชนะ ความเสียหน้าไม่ได้ จนหลายๆครั้งอ่ะยอมที่จะทำอะไรที่มันผิดต่อ เขาเรียกว่าอะไรดีล่ะผิดต่อความรู้ที่ตัวเองมีอ่ะเอาง่ายๆ แต่ดันบอกดันชี้ว่าคนอื่นนั้นผิด แต่ตัวเองเนี่ย ทั้งที่รู้รู้รู้อยู่ ความรู้ตัวเองก็มีแต่ดันทำอะไรที่มัน ผิดจากความรู้ที่ตัวเองยึดถือก็คือสุดท้ายคุณไม่ได้ยึดความรู้คุณคุณยึด มั่นในอัตตาตัวตนของตัวเอง แล้วคุณก็ลงมั่นอย่างไม่หวั่นไหวจริงๆสุดท้ายอ่ะ สิ่งที่คุณคาดหวังว่าทำลงไปแล้วจะได้ผมบอกเลยว่าคุณจะไม่ได้อะไรเลย คุณจะไม่เหลืออะไรเลย หลายๆครั้งเนี่ย มนุษย์อะชอบปะทะกันเรื่องของความเชื่อ ซึ่งผมมองว่าการปะทะเรื่องของความเชื่อนะแม่งเป็นอะไรที่ไม่มีทางหาจุดสิ้นสุดได้ เราจะเห็นว่าในประวัติศาสตร์โลกอ่ะ การโต้แย้งกันทางความเชื่อเนี่ย ถึงขั้นทำให้เลือดตกยางออกมี เราเห็นกันมาหมดเราอ่านประวัติศาสตร์กันมาเราก็รู้ บางครั้งความเชื่อครอบงำจนลืมความเป็นคนหรือบางครั้ง ความเชื่อถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง พอเหตุการณ์อะไรแบบนี้ที่มันเกิดขึ้นสุดท้ายเนี่ย มันไปทำลายระบอบ บางอย่าง ที่จะสร้างความแฟร์ให้กับสังคม บางครั้งถูกทำลายจนมันกู่ไม่กลับแล้ว ในบางสังคมถึงขั้น คนในสังคมนั้นๆลุกขึ้นมาต่อต้าน แบบ ไม่สนและไม่เคารพในสิ่งที่ อดีตสังคมเคยถูกวาดเส้นมาให้เป็นกรอบในการปฏิบัติ แต่คนที่มีอำนาจในการใช้กรอบนั้นน่ะ อาจจะมีพฤติกรรมในการกดขี่หรือ หาผลประโยชน์เข้าตัวเองจน ผู้คนที่อยู่ในกรอบนั้นในสังคมนั้นเขารับไม่ได้แล้วเขาก็แหกกรอบออกมา เราก็ไม่รู้ว่าในในยุคปัจจุบันนี้แล้วอ่ะยังจะมีเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นอีกไหม แต่พฤติกรรมคนฉกฉวยโอกาส เพราะตัวเองมีความได้เปรียบ ทางสังคมมากกว่า ทุกวันนี้ยังมีอยู่ แต่การตอบโต้แบบในอดีตอ่ะ มันก็คงยากแล้วล่ะมันเป็นไปไม่ได้ที่มันจะเกิดขึ้นมันยากมากๆนะครับผมเพราะว่าอะไร เพราะว่ากรอบนั้นอ่ะ บางครั้งสังคมเรากันเองนี่แหละที่ดัดจริต พิทักษ์นั่นพิทักษ์นี่ ปกป้องนู่นปกป้องนี่ สิทธิส่วนบุคคลแบบนั้นแบบนี้สุดท้าย ระบบที่มันตีกรอบและคาดหวังว่าจะจัดระเบียบให้สังคมพังทลาย แต่ที่ร้ายยิ่งกว่าคือ มนุษย์แม่งไม่รู้ว่าสิ่งนี้มันพังทลายอยู่ อืมนั่นแหละคือความน่ากลัวของสังคมครับ สวัสดี